หยุดโทรหาผู้ชายถ้าเขาทำแบบนี้ข้อ1เมื่อเขาเสแสร้งแกล้งทำเป็นยุ่งแต่เขามีเวลานะคะคุยกับคนอื่นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีแฟนใช่ไหมคะแล้วคุณส่งข้อความโทรไปหาเขาเนี่ยเขาไม่รับสายส่งข้อความไปเนี่ยเขาก็เสแสร้งแกล้งทำเป็นยุ่งบอกคุณว่ายุ่งอยู่นะไม่มีเวลาคุยกับเธอหรอกแล้วก็แบบหายไปเลยไม่ส่งข้อความกลับไม่โทรมาเลยนะคะการที่ผู้ชายเขาเสแสร้งแกล้งทำเป็นยุ่งแต่เขามีเวลาคุยกับคนอื่นมีเวลาส่งข้อความไปหาคนอื่นนั่นแปลว่าเขาไม่แคร์ในตัวคุณนะคะเขาไม่อยากพูดคุยกับคุณเขาไม่อยากสนทนาคุณผู้ชายน่ะดูง่ายมากๆถ้าเขารักและคิดถึงคุณจริงๆนะคะถ้าคุณโทรหรือว่าส่งข้อความไปหาเขาถึงแม้เขาจะยุ่งก็ตามเขาจะรีบตอบกลับมาสั้นๆว่าฉันประชุมฉันยุ่งและพอเวลาเขาว่างนะคะเขาจะรีบโทรกลับส่งข้อความกลับมาหาคุณทันทีแต่ถ้าเกิดว่าเขาเสแสร้งแกล้งทำเป็นยุ่งแล้วก็ไม่โทรมาหาคุณเลยไม่ส่งข้อความมาหาคุณเลยหายไปเลยนะคะแปลว่าเขาไม่ได้มีใจเขาไม่ได้สนใจคุณหยุดส่งข้อความและก็โทรหาเขาอย่างเด็ดขาดนะคะสาวๆ ข้อ2นะคะ เมื่อคุณโทรไปหาเขาส่งข้อความไปหาเขาเนี่ยเขาแบบ 3-4 ชั่วโมงหรือว่า2-3วันค่อยตอบกลับนะคะการที่เราเนี่ยใส่ใจสนใจใครเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่การที่คุณเนี่ยส่งข้อความโทรไปแล้วเขาแบบหายเงียบไปเลยนะคะเป็นวัน2วันนั่นแปลว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีใจให้คุณนั่นเองผู้ชายถ้าเกิดมีใจนะคะคุณส่งข้อความไปเนี่ยเขาจะรีบตอบกลับในทันทีโทรไปจะรีบตอบกลับในทันทีเขาเห็นข้อความเขาเห็น missed call คุณเนี่ยเขาดีใจนะคะผู้ชายที่รักคุณนะคะแต่ผู้ชายที่เขาไม่ได้สนใจไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าเขาไม่ได้ชอบคุณเนี่ยคุณส่งข้อความไปเขาก็จะ นิ่งเฉยโทรไปเนี่ยก็ไม่รับดังนั้นแล้วสาวๆนะคะหยุดโง่นะคะหยุดทำแบบนี้เด็ดขาดเพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยต่ำต้อยด้อยค่ามากๆที่วิ่งไล่ตามคนที่เขาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจคุณนั่นเองค่ะข้อ3เขาไม่เคยพยายามโทรหาคุณเลยนะคะผู้ชายที่คุณเนี่ยเป็นฝ่ายโทรไปฝ่ายเดียวเท่านั้นส่งข้อความไปแต่เพียงฝ่ายเดียวเป็นฝ่ายที่โทรหาก่อนส่งข้อความก่อนแต่เขาไม่เคยพยายามโทรหรือว่าส่งข้อความมาหาคุณเลยให้สาวๆรู้ได้ทันทีนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้สนใจไม่ได้ชอบคุณไม่ได้รักคุณนั่นเองเพราะถ้าผู้ชายเขาคิดถึงคุณนะคะเขาจะส่งข้อความมาหาคุณตอนเช้าว่าเธอทำอะไรอยู่เหรอฉันคิดถึงเธอนะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเธอนะเธอกลับบ้านหรือยังเธอกินข้าวหรือยังเธอไปไหนบ้างวันนี้เธอเล่าให้ฉันฟังบ้างสิเขาจะอยากรู้รายละเอียดแต่ละวันของคุณนะคะแต่ผู้ชายที่คุณเป็นฝ่ายโทรไปเท่านั้นเขาไม่แคร์เขาไม่สนใจที่จะโทรหาคุณก่อนเลยเนี่ย สาวๆ หยุดส่งข้อความนะคะ เพราะการที่เราทำตัวแบบนี้เหมือนกับว่าเราต่ำต้อยด้อยค่า ผู้ชายเขาจะคิดว่าคุณเนี่ยแบบไล่ตามเขาหรือเปล่า คุณไม่มีผู้ชายคนไหนเหรอถึงแบบมาเที่ยวส่งข้อความหาเขาเที่ยวโทรหาเขาดังนั้นแล้ว 3 ข้อนี้ถ้าเกิดขึ้นกับสาวๆนะคะ ควรหยุดส่งข้อความทันทีนะคะ กลับมารักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ การที่เราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะรู้ว่าใครชอบเรา ใครที่คู่ควรกับเรา ใครที่รักเราอย่างแท้จริง ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ